สวัสดีครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินครับ รับค่าตัว 10 ล้านบาท เป็นความเคลื่อนไหวจากทางเพจ Facebook มวยเด็ด 888 ซึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพของตะวันฉายนะครับที่กำลังชูเข็มขัดแชมป์ โดยขึ้นข้อความว่า รับค่าตัว 10 ล้านบาท คาดการจบจากไฟล์ล่าสุดที่ผ่านมา ตะวันฉาย PK แสนชัย มวยไทยยิม อาจรับค่าตัวถึง 10 ล้านบาท หลังผ่านสายแข็งอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน มาได้แบบอย่างประทับใจ แฟนมวยถือเป็นนักชกไทยคนที่ 3 ต่อจากรถถังจิตรเมืองนนท์และสแตมแฟร์เทค โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวรับอยู่ที่ 6 ล้านบาท และมีข่าวมาว่าหากไฟล์นี้ผ่านซุปเปอร์บอนได้รับทันที 10 ล้านบาท เรามาฟังประวัติของตะวันฉายกันนะครับ ประวัติตะวันฉาย PK แสนชัย ยอดมวยไทยแห่งยุค ดีกรีแชมป์โลกวัน ประวัตินะครับ ตะวันฉายนั้นเป็นบุตรชายของนายบุญสงแก้วมาลา กับนางทันชนกจำปาทอง มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน เมื่อเป็นบุตรคนเล็กนะครับ บิดาเป็นนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดชลบุรี ลงทุนร่วมกันกับพี่เขย และเครือญาติทำธุรกิจท่องเที่ยวในเกาะล้าน จังหวัดชลบุรีในนามทัวร์วิไลสมุทร แต่เมื่อเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ส่งผลให้กิจการต่างๆ ได้รับผลกระทบอย่างหนัก และทยอยกันปิดตัวลง รวมถึงธุรกิจของครอบครัว ตะวันฉายเริ่มหัดมวยตั้งแต่ 7-8 ปี ฝึกหัดมวยที่ค่ายเพชรรุ่งเรืองของครูนุ วิษณุชัย เพชรรุ่งเรือง โดยมีอนันต์ศักดิ์เปียปลื้ม เป็นครูมวยคนแรก จากนั้นเริ่มชกที่บาร์แห่งหนึ่ง แถวชายหาดเมืองพัทยา ในนามจตุคามเพชรรุ่งเรือง และเริ่มเดินสายชกมวยเด็กในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ในภาคตะวันออกรวมถึงอีสาน จนกระทั่งเข้ามาชกในสนามมวยเวทีลุมพินีเมื่ออายุ 14 ปี ประเดิมชกกับเพชรบางเสน สวจ เลี่ยงเมืองนนท์ โดยชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์ หลังเรียนจบชั้นมัธยมที่ 3 นะครับ จตุคามได้ย้ายมากรุงเทพ โดยอยู่ภายใต้การดูแลของค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิม และใช้ชื่อว่าตะวันฉายนับตั้งแต่นั้น วงเล็บนักมวยรุ่นพี่ในค่ายอย่างพระจันทร์ฉายเป็นคนตั้งให้ ตะวันฉายนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะครับ จนในเดือนกุมภาพันธ์ 2560 เขาคว้าแชมป์ประเทศไทยในรุ่น 126 ปอนด์ด้วยการเอาชนะ วายุน้อย เพชรเกียรติเพชร ณ สนามมวยเวทีลุมพินี จากนั้นในปี 2561 ได้รางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยม สนามมวยเวทีลุมพินี ลองมาฟังคอมเมนต์จากชาวหมัดมวยกันนะครับ ที่ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับค่าตัว 10 ล้านของตะวันฉายที่ควรจะได้นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า แล้วเมื่อไหร่ซุปเปอร์เล็กจะได้ครับ เขาปราบตัวท็อปมาทั้งนั้น ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าไม่นานเล็กมาแน่ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าจริงๆน่ะต้องได้แล้วนะ เก็บมาหมดแล้ว ไม่ใช่ลูกรักไง และกระแสซุปเปอร์เล็กยังไม่แรงในตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้ 100% คิดว่ายังไงก็ต้องได้ครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า รอบก่อนที่ชกกับซุปเปอร์บอนน่ะ ใครๆน่ะก็รู้ แม้แต่ตัวดาราเองก็รู้ว่าแพ้หรือชนะนะครับ ผมลูกผู้ชายพอนะครับ คือ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า นักมวยที่ดีน่ะ นอกจากฝีมือแล้ว ระเบียบวินัยก็สำคัญมาก คนนี้น่ะต้องยกให้ครับ เจอบอลขอเชียร์ทั้งสอง แต่บอลน่ะน่าจะแพ้ทางนะครับ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ชาตรีเอ่ย เจ้าเล็ก สมควรให้ 20 ล้าน ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่าเห็นด้วยครับ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า เก่งอะรู้ แต่ตัว SPL แต่ละไฟล์น่ะทำเงินจากยอดคนดูทั่วโลกเข้าองค์กรได้ไม่ถึง ที่จะไปเรท 10 ล้าน ความนิยมในตัวบุคคลน่ะยังไม่เป็นที่ยอมรับเป็นที่กว้าง ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า บอกให้หลายคนรู้ไปด้วยเลยพี่ เก่งอย่างเดียวน่ะมันไม่พอ เก่งอะยอมรับ แต่เขาน่ะยังไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่แฟนๆทั่วโลกนั้นรู้จัก ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า พวกนี้น่ะเขาไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าเดี๋ยวนี้กีฬามันต้อง entertain ด้วย เก่งอย่างเดียวน่ะมันไม่พอ ลองมองไปที่สแตมกับถังสิ หรือนักกีฬาชนิดอื่นก็ได้ เก่งแต่กระแสไม่ได้ ฝรั่งไม่ดู เงินไม่เข้าองค์กร แล้วองค์กรเขาจะให้เงินเพิ่มได้ไง ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ใช่ครับ ต้องเหมือนรถถัง entertain เก่ง ฝีมือไม่ต้องดีก็ได้ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า บอกไปมันก็ด่าสวนทันที บางทีน่ะเด้งมาในเฟซด้วย แต่ตัวเองน่ะบล็อกโปรไฟล์ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า เอาชนะโจแบบสวยๆให้ได้ก่อน เพราะค้านสายตาจริงๆน่ะทั้งสองไฟต์ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ไม่ถึงบอลรอบนี้ไม่น่าผ่าน ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ขอให้สมหวังครับ คนนี้น่ะดูแลตัวเอง การฝึกซ้อมหนักเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ไปเตะบอล รู้หนังสือ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง วินัยเป๊ะๆมาก ขอชื่นชมครับ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า อาจจะ 10 ล้านแทบจะทุกโพสต์ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า แล้วคนเคยชกด้วยอย่างเพชรมรกตที่ออกได้3หน้าได้ค่าตัวเท่าไหร่ครับตอนนี้ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ค่าตัวอยู่ที่ Iบอก the best of the best ก็ได้มันแน่นมากๆอย่าถามแบบนี้เขามีใจปิดเกม ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ชนะสัก10ไฟต์ก็พอแล้วครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ผ่านแน่ยิ่งมีเงินให้ตอนชนะกำลังใจมาเต็ม ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าสมราคาครับ ซ้ายดาราหรือซุปเปอร์บอนล้วนเป็นยอดฝีมือทั้งสิ้นถัดมาครับคอมเมนต์ว่าผมแฟนคลับตะวันฉายกับรถถังนะแต่เอาจริงๆนะซุปเปอร์เล็กสมควรได้ค่าตัว10ล้านด้วย ลำเอียงครับบอกตรงๆถัดมาครับคอมเมนต์ว่าตำนานไปทางไหนดูป้ายนะถัดมาครับคอมเมนต์ว่า นักมวยไทยน่ะชอบหลงแสงสีขาดวินัยเป็นนายแบบดีกว่า ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าเล็กน่าจะได้มากกว่า ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ซุปเปอร์บอนอาจจะได้ก่อน ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ผ่านได้อยู่แล้วสดกว่าเยอะครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าเอาครับขึ้นไปให้เกินรถถังให้แซงให้ได้และเซียนพระไม่ต้องคบนะ เดี๋ยวชีวิตจะดิ่งลงล่าสุดรถถังดิ่งลงไปแล้วแชมป์หายเงินหายไป2ล้านจาก10ล้านเหลือ8ล้านสู้ๆนะตะวันฉาย ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับชนะอยู่แล้วครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แล้วถ้าบอลผ่านตะวันฉายล่ะ อัพเท่าไหร่ไฟนี้น่ะบอลน่ะน่ากลัวอยู่นะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์นะครับและแฟนๆชาวหมัดมวยหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ